แหว่งอ่ะ
ก็แกะมืออ้าวเนี่ยอีกแล้ว
เนี่ยมันแหว่งอย่างเงี้ย
ก็ทำอย่างเงี้ย รู้แล้ว รูบิกนาฬิกาป้าว่ามันเล่นสนุกมากเลยอะ
ตรงเสียง
ที่ป้ามาลองเล่นแล้วอะ
ใช่มันสนุกมากเลยป๊าป๊ารู้หรือเปล่า
สำหรับคนที่แบบ
มั่วเลยมั่วเลย
เอาเลย
หนูขออีกรอบนึงได้ป่ะป๊ามั่วอีกป๊ามั่วอีกรอบนึงได้ไหม
ว้า ได้ โอ้ย
แค่ขอโอกาสอีกรอบนึงอีกรอบนึงเลยก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
สวัสดีครับ
ทุกคน
เฮ้ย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 
โอ้ยเจ็บ
อ้าว
คือ ร้อยแก้วจะมา
แม่ไม่อยู่อีกแล้วแม่ไม่อยู่ช่วยเราถ่ายคลิปอีกแล้วเราก็ต้องถ่ายกันเองแล้ว
ใช่ คือวันนี้เลยก็จะมารีวิวรูบิค
นาฬิกา
ครับ
นี่ครับรีวิวนาฬิกา
แต่ร้อยแก้วอะมีข่าวดีก็คือร้อยแก้วเจอตัวนี้แล้วเนี่ยคลิปที่แล้วมันหาย
โอ้มีข่าวดีก็ต้องบอกเขาด้วย
ใช่ครั้งที่แล้วตัวนี้มันหายไปอันเนี้ยมันอยู่แหว่งๆอะ
ก็แกะมืออ้าวเนี่ยอีกแล้ว
เนี่ยมันแหว่งอย่างเงี้ย
ก็ทำอย่างเงี้ย รู้แล้วเขารู้แล้วจะแกะโชว์อีกก็จะหล่นเอาหล่นเอาเนี่ย
สีน้ำเงินนะหายไปแต่ตอนนี้สีน้ำเงินกลับมาแล้วค่ะทุกคนไงเข้าเรื่อง
อ่ะ
รูบิค clock วันนี้
คือรูบิกมันมีหลายแบบมากมี 2x2 3x3 4x4 4 56 20 30พีระมิด
ไม่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าที่เราซื้อมานะครับรูบิกจากร้านชื่อว่า
Candy Speed
เราได้รีวิวไปแล้วก็คือรีวิว 2x2 แล้วก็ทดลองทำแบบเร็วแล้วก็มีแกล้งร้อยแก้วไปบ้างด้วย
ใช่แล้วก็ รีวิว
นาฬิกาจับเวลา
ที่จับเวลาตอนนี้เลยแก้วเล่นรูบิกนาฬิกาไปแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าตอนที่เลยแก้วอะแกะกล่องออกมาเขาแถมนี้มาให้ด้วยเป็นที่ตั้งนาฬิกา
ไม่ได้แถมมันมาพร้อมกัน
ก็คือเลยแก้วก็เรียกว่าแถมไง
มันมาพร้อมกันนั่นแหละ อ่ะทุกคนคงเคยเห็นเจ้ารูบิกนาฬิกาแต่ป้าจริงๆมาไม่เคยเห็นนะถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเห็นแล้วก็อยากจะรู้ว่าเจ้ารูบิกนาฬิกานี้เล่นยังไงก็เดี๋ยวดูคลิปนี้ครับรูบิกนาฬิกามีกี่ด้าน
Okay.
มีสองด้าน
ด้านไหนบ้าง
ด้านหน้ากับด้านหลัง
ใช่ด้านหน้าเป็นสี
ด้านหน้าสีอะไรก็ได้
ของเราสิของเรา
ไม่คือด้านหน้าเนี่ยจะมี
อ่ะ
สีดำแล้วก็สีขาวจะเล่นด้านไหนก่อนก็ได้ค่ะทุกคน โดยการที่ถ้าสมมุตินะว่าเรากดหนึ่งปุ่มเนี่ย มันจะหมุนแค่ตัว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกวิธีนั้นบอกเขาก่อนว่ารูบิกนาฬิกาคือพอเราสลับแล้วเราต้องให้เข็มนาฬิกาวิ่งขึ้นไปที่
ข้างบน
ข้างบนตลอดนั่นก็คือเวลาทำให้ทุกอย่างกลับเข้าสีเดิมเหมือนกับรูบิกสีสีเนาะรูบิกนาฬิกาคือทำให้เข็ม
แต่ ขึ้นไปข้างบนแต่ว่ามันจะมีด้านที่ทำให้ขึ้นไปข้างบนก็คือมันจะมีไอ้สีแดงๆตรงเนี้ย
วิ่งขึ้นไปข้างบน
ให้เราหันขึ้นไปตรงอย่างเงี้ยขึ้นไป อย่างเงี้ย
ไอ้ตรงอย่างเงี้ยตรงอย่างเงี้ย
เนี่ยเขาไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
มันมีอยู่4ปุ่ม4ปุ่มเนี่ยทำหน้าที่ไม่เหมือนกัน
ใช่
4ปุ่มจะทำหน้าที่ขยับแต่ละอันแต่ละอันซึ่งไม่เหมือนกัน
ถ้ากดหนึ่งปุ่ม
ปุ๊บ
จะหมุนแค่อันเดียว แต่ถ้ากดสองปุ่มจะหมุนสองตัวนี้
Okay.
ตัวนี้กับตัวนี้แต่ถ้ากดสี่ปุ่มเลย
แล้วถ้ากด
จะหมุนทั้งหมด
แต่มันมีหมุนด้านล่างได้ด้วยนะครับมันมีที่ปรับทั้งหมด4มุม
Okay.
ใช่ไหมมีมุมบนซ้ายขวามุมล่างซ้ายขวา
อ่ะขออธิบายใหม่ป๊าถือกล้องให้หน่อย หนูขี้เกียจ
<laughs> สุดท้ายมาถึงกล้องแล้วมา
คือเจ๊ก็จะอธิบายอีกรอบนึงถ้ากดปุ่มนี้ปุ่มเดียว
ครับ
จะหมุนแค่อันเดียวแต่ถ้ากดอีกหนึ่งอัน
ครับ
จะหมุน หนึ่งอันแต่ถ้ากดสองอันเนี่ยจะหมุนสองอันอย่างนี้
อืม อืม ซึ่ง
ซึ่งถ้าเราอ่ะกดสองปุ่มข้างๆอย่างนี้
ครับ
มันจะหมุนสองอันอย่างนี้
อืม
กดสองอันอย่างนี้มันจะหมุนสองอันอย่างนี้แต่ถ้าเราไม่กดเลยมันจะหมุนทุกอันเลย
อืม ไม่กดเลย เพราะฉะนั้น
แป๊บหนึ่งยังไม่จบแต่ถ้าเรากดสามอันนี้ลงไปและเอาแค่ตัวเดียวอ่ะขึ้นมาอย่างนี้
ยังไม่จบ ครับ โผล่ขึ้นมาอันเดียว
มันจะหมุนสี่ตัว
Okay.
ฟังดูเหมือนง่าย
แต่ยาก
ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมา
มั่ว
มั่วให้ร้อยแก้วเลยแล้วดูร้อยแก้วจะแก้ได้ไหม
โดยการให้ปะ ปะมั่ว
นั้นกลับมาดูนะครับทุกคนป๊าป๊าจะแบบ มั่วแบบว่าลูกทำอะไรนี่อันนี้หมุนอันเดียวดูนะดูไว้นะหมุนอันเดียวนี่ก็หมุนหมดเลยเห็นไหม
อ่ะฮะ มั่วเลยมั่วเลย
มั่วเลย มันก็จับสองข้างนี้ก็ได้ครับกดแค่เฉพาะสองข้างนี้ไม่กดสองข้างนี้มันก็จะได้อีกแบบหนึ่ง
อ่า บ้ามาตา
อะไร
อะไรแก้วมั่ว
มาแค่นี้มาอะไรโถไม่เก่งจริงนี่นะ
อะไรแก้วแก้เลยอะไรแก้วจำไม่ได้
มั่ว เธอไม่เซียนขนาดนั้นเลยอ่ะ
อาเซียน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 
โอเคนะครับอย่าเพิ่งครับเดี๋ยวขอคุยกับเอามือออกไป ดูก่อนนะครับตอนนี้เข็มทุกเข็มนะครับสเปะสปะมั่วทิศมั่วทางกันมากเลย
ใช
ทั้ง่ด้านสีขาวและด้านสีดำ
เลย อ่าฮะ
ร้อยแก้วเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงรู้ไหมครับทำให้ทั้งสองด้านหันเข็มยาวขึ้นไปด้านบนให้หมดครับ
ทำยังไงครับ แต่ป๊าแก้อะไรแก้ไม่ได้เพราะมันหยุดมุมไม่ได้
มันบิดมุมไม่ได้อ่ะถ้างั้น เอาจริงเลยแล้วกัน
จะจับเวลาเลย
จับเวลาเลยแล้วกันครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้เราก็ พร้อมที่จะเริ่มนะครับจับเวลา
ตืดตืด
ทุกคนมาดูครับว่าร้อยแก้วจะทำได้ภายในกี่นาที
กี่วิด้วยกว่า
กี่วิเหรอ โอ้ยถ้าเรากลับด้านนี้ปุ๊บด้านหลังก็เละเทะไปด้วยดิ
ไม่เกี่ยว มันใช้หลักสูตรอันนี้มันไม่ได้ใช้สูตรนะคะทุกคนแล้วก็จะบอกให้มันใช้เทคนิคการจำ แล้วก็การคิด
ร้อยแก้วกี่วิแล้วเนี่ย
ไม่รู้
ผ่านไป29วิแล้วครับ โอ้โห ทั้งหมด
36
36.922 วินาทีทำไม
ป๊าป๊าไม่นับ
อ้าวร้อยแก้วแพ้ เดี๋ยวอีกนิดเดียว โอเค
แต่ถึงหนูขออีกรอบนึงได้ป่ะป๊าป๊าไม่
ว้า
ป๊าป๊าไม่อีกรอบนึงได้ไหม
ได้โถ่เอ้ย
แต่มันไม่ติดตรงนั้นหรอกมันติดที่ป๊าป๊าเสียสมาธิเลยแก้ว
เอาใหม่ครับเมื่อกี้ร้อยแก้วเขาเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ
ป๊าป๊าก็ป๊าป๊าทำให้เลยแก้วเสียสมาธิ
เดี๋ยว เอาไม่เกี่ยวเดี๋ยวป้ามั่วให้ใหม่นะครับเมื่อกี้นี้ผิดพลาดประการใดไปร้อยแก้วโถเอ้ยไอเราก็นึกว่าแจ๋ว
แจ๋วเดี๋ยวป๊าต้องดูอันที่สองป๊าป๊าจะรู้เลยค่ะว่าเลยแก้วแจ๋วแค่ไหน
เอานะครับ เอานะครับตอนนี้เราก็ทำการมั่วเป็นรอบที่2แล้วนะครับเข็มทุกอย่างก็สเปะสปะกันหมดแล้วนะครับ
พร้อม
อ้าว
แต่เลยแก้วจะมั่วให้อีกรอบหนึ่ง
มั่วอีกอ่ะ ไม่ต้องมั่วแล้ว
เข็มที่สอง
เอานะครับนาฬิกาจับเวลา
ตอนนั้นนะเอาคิดวิเคราะห์แป๊บนึงตืดตืด
อ๊บตืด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 ตื
ตืดตืดตืดต
ด
ดตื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 ด ไปไปไปขึ้นข้างบนตรงนี้มาทางนี้อย่างนี้ลงข้างล่างลงข้างล่างจากนั้นก็ขึ้นข้างบนอย่างนี้กดตรงนี้ตืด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  ตืดตืด
เวลาจะดีกว่าเมื่อกี้ป่าวะเนี่ย
ตืด ไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะ ว้าย ตืด โอ้เสียงเธอ
มันต้องทำให้ข้างล่างแล้วหมุนไปพร้อมกันมันโอ้โหมันสับสนกันนะ อ้าว43วิครับเช็คก่อนเช็คก่อน
ถึงแม้
ทั้งหมดได้ทั้งหมด 43.27 เข็มยาวตรงหมดด้านนี้อีกด้านหนึ่ง
ขา
เข็มยาวตรงหมดโอเค ถึงแม้ว่าร้อยแก้วจะทำเวลาได้ไม่เท่ากับรอบแรกแต่ก็
อันนี้แล้วแก้วก็ทำผิดอีกแล้ว
ทำไมอีกอะ
เพราะว่ามันต้องเอาเข็มขึ้นมาตรงด้านสีแดง
เอ้า <laughs> ทำไมเป็นด้านนั้นอีกแล้วร้อยแก้ว
ป๊าป๊า
อะไรเนี่ย
แล้วแก้วขอโอกาสอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
โอเค โหเอ้ยทำ2ที3ทีอ่ะถือไว้
ป๊าป๊า
ป๋ามั่วอีกทีครับ
ก็อะไรแก้วไม่ทันมองอะไรแก้วกลัวแพ
แต่มันจริงมัน้ก็คือได้แหละ ร้อยแก้วกลัวแพ้ใช่ไหม
ใช่แล้วแก้วไม่อยากให้ทุกคนมาพูดในคอมเมนต์ว่าอะไรพี่ไรแก้วมันต้องอย่างนี้ ไม่ได้บอกสักหน่อยค่ะ นี่คือเวลารอบที่แล้วที่มันไม่
ถ้าใครเคยเล่นก็จะรู้นะครับว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายนะ
นับ
1 hour later.
เสร็จยังคะคุณติ๊ก
เสร็จอะไรล่ะเอาให้มัน เธอจะทำ2ทีก็เสีย2ทีหมดเลยนี่ดูปั่น ดูนะครับปั่นนะครับปั่น ไม่รู้แย่แล้วแน่
พอแล้วพอแล้ว
แย่แน่ครับผม
ป๊าป๊า ป๊าป๊าเดี๋ยวมันพัง
พังเราอ้าวโอเค เราก็ แก่เวลาแล้วนะครับรอบที่3แล้วครับ
ใช่เลย
เอายัง
แป๊บหนึ่ง
พร้อม
ตั้งสมาธิ
เดี๋ยวก็ผิดอีกแล้วเนี่ยฝั่งเนี้ย
ตั้งสมาธิแล้วแกตั้งสมาธิ3 2ตูดจุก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  จุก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  ตึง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 
รูบิกนาฬิกาป้าว่ามันเล่นสนุกมากเลยอะที่ป้ามาลองเล่นแล้วอะ
ใช่มันสนุกมากเลยป้า
สำหรับคนที่แบบเพิ่งหัดเล่นก็เริ่มเล่นได้เลยเนาะ
ใช่มันเริ่มเล่นได้เลยเพราะว่ามันคือมันไม่ต้องจำสูตรอะป๊ามันจำแค่แบบว่ามันเล่นยังไงแค่นั้นอะ
จำได้ว่าปุ่มไหนขยับตัวไหนเนาะ
ใช่
คือป้าเห็นร้อยแก้วเล่นอย่างเงี้ยหลายทีเลยเวลาไปกินข้าวข้างนอกก็จะเล่นทำอะไรก็จะเล่น
ตืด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 
ฮึบ40 วิตรวจเช็คครับตรวจเช็ค ทุกด้าน หันขึ้นตรงหมด ด้านนี้ก็หันขึ้นตรงหมด
เชื่ออะไรแก้วยังว่าแจ๋ว
อ่ะเราก็เลยต้องมาวางเข้าที่ฐานนาฬิกา เอาโอเคถ้างั้นคลิปนี้ก็เป็น คลิปรีวิวนาฬิการูบิก
ที่เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลยเหรอแค่นี้เหนื่อยเหรอ
ทำตั้ง3 รอบป๊า
ฮะ
มันทำตั้ง3
เธอไม่รอบคอบเองแหละเพราะเธอไม่รอบคอบก็ไม่ได้หรอก
มันอาจจะมีเสียงจุกจิกจุกจิกเสียสมาธิไง
อ่ะโอเคสำหรับคลิปรูบิกนาฬิการ้อยแก้วทำได้ทั้งหมด40 วินาที
หัวต้นแต่ว่าก่อนที่เราจะถ่ายคลิปเราก็ซ้อมมาอยู่ที่30 วิเอง
ถ้าเกิดว่าใครทำได้เก่งกว่านี้นะครับเร็วกว่านี้หรือว่าอะไรมีเทคนิคพิเศษพิเศษที่จะสอนร้อยแก้วก็เข้ามาเมนเข้ามาหน่อยนะครับเราว่าร้อยแก้วจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ปิดคลิป
แล้วถ้าใครชอบให้ร้อยแก้วนะคะมารีวิวรูบิกแบบนี้อีกรูบิกแปลกๆหรือว่าอยากให้รีวิวรูบิกอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดระฆังให้ร้อยแก้วด้วยนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวป้าจะมาเล่นต่อเพราะว่าสนุกมากรูบิกนาฬิกา
คลิปหน้าป้ารีวิวคลิปอะไรดี
โกงรูบิกนาฬิการ้อยแก้ว
มันโกงไม่ได้ปิดคลิปเถอะป้า